ฐานกิจกรรมสี่ฐานเมื่อเช้านะคะส่วนตัวเนี่ยคิดว่าชอบฐานที่สี่ที่สุดค่ะเพราะมันเป็นฐานที่ชี้แนะวิถีชีวิตให้กับเราในทางที่ดีค่ะ
ฐานที่ผมชอบก็เป็นฐานให้เราเขียนข้อความลงไปข้างหน้าว่าเราอยากให้อะไรกับผู้มีอุปการะคุณของเราคือพ่อกับแม่
ค่ะก็ฐานที่ชอบนะคะก็เป็นฐานที่ต้อง บอกแบบการไหว้คืออะไรมารยาทคือยังไงไหว้ ไหว้มีทั้งหมดห้าแบบมีไหว้พระ ไหว้พ่อแม่ไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้ครูอาจารย์ไหว้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ชอบตรงที่แบบมันสนุกอะค่ะพระอาจารย์ก็จะแบบมีให้เล่นกิจกรรมบ้างนิดหน่อยค่ะ
ก็ชอบฐานที่ให้เขียนจดหมายครับ เพราะว่าที่เขาให้เขียนถึงผู้ปกครองหรือพ่อแม่ของเรา เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ สิ่งที่เราไม่กล้าพูดกับพ่อแม่ตรงๆอย่างเช่นการบอกรักหรือการขอโทษในสิ่งที่ เคยทำผิดอะไรลงไปอะครับ
เอ่อได้ ได้รู้วัฒนธรรมไทยที่แท้จริงครับทำให้เรา รู้ว่าวัฒนธรรมไทยจริงๆมันเป็นยังไง
ฐานที่ชื่อปัญหาธรรมปัญหาเธอครับเป็นฐานที่ดีก็เวลาถามอะไรพระอาจารย์ไปซึ่งแบบเป็นธรรมที่ข้องใจอะไรประมาณเนี้ยครับ พระอาจารย์แกก็จะตอบกลับมาได้
ก็คือฐานที่ชื่อว่าหนึ่งคำบันดาลใจค่ะที่ชอบฐานนี้เพราะว่าเป็นฐานที่เป็นหนึ่งคำที่เราสามารถ เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำสิ่งสิ่งนั้นให้ผู้มีพระคุณค่ะ
เมื่อจบโครงการนี้ไปแล้วหนูสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เช่น การไหว้พระสงฆ์ การ ไหว้พ่อแม่ ไหว้คุณครู ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ ไหว้เพื่อน เป็นต้นค่ะ
ในค่ายนั้นก็จะมีฐานแต่ละฐานครับผมชอบฐานหนึ่งคำตอบแทนคุณครับผมใช้คำว่าสู้เพราะว่าผมจะสู้เพื่อครอบครัวแล้วก็พ่อแม่ แล้วผมจะทำให้ดีที่สุดครับ